สะใภ้เจ้าสัวยัยตัวแสบ ตอนที่3วายุพาเพียงขวัญไปหาซื้อเสื้อผ้าที่ห้างสรรพสินค้า ทั้งๆที่หญิงสาว ออกตัวว่า ไม่ต้องซื้อหรอก ฉันไม่ต้องใช้อะไรนี่ ในเมื่อคุณพามาให้ท่านดูตัว แล้วท่านก็ไม่ว่าอะไร ก็แสดงว่าพวกคุณได้คำตอบแล้ว ช่วยพาฉันไปรับตาเติม กลับไปส่งที่สลัมเถอะ อะไรกันเนี่ย แค่เริ่มต้นนะ เรายังไม่ได้คำตอบอะไรเลย เราต้องหาหลักฐานมาให้คุณปู่อีกล่ะ ฉันกับตาเติมจะไปเอาหลักฐานอะไรที่ไหนมาให้คุณล่ะ ในเมื่อคุณวาลีก็บอกแล้วว่าตาเติมของฉันไม่ใช่นายเติมคนขับรถของปู่คุณนะฉันถามหน่อยเถอะนะ ว่าพวกคุณจะปั้นฉันขึ้นมาทำไม นั่นน่ะสิ ก็เพราะอยากรู้นั่นแหละว่าคุณปู่ต้องการพบตัวหลานนายเติมทำไม เอาเถอะ เราต้องรอค้นหาคำตอบต่อไป นั่นมันเรื่องของคุณตระกูลพวกคุณนะ ไม่เกี่ยวกับฉัน ปอดแหกว่างั้นเถอะ ฉันน่ะไม่มีอะไรจะเสียหายหรอกนะ มีแต่ได้ พอได้รับค่าจ้างจากคุณไปแล้ว แต่คุณกับคุณแม่คุณนะสิ คิดอะไรกันอยู่ เธอทำหน้าทำเสียง เหมือนจะรู้ทันว่าสองแม่ลูกกำลังทำการไม่ดีอยู่ วายุทำหน้าเข้มๆใส่หญิงสาว แล้วดุ นี่ อย่ามาตีความว่าแม่ฉันกับฉันกำลังทำอะไรไม่ดีนะ สิ่งที่เรากำลังทำนี่ล่ะ คือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะถ้าท่านไม่ไว้ใจ ให้เราสองคนแม่ลูกทำเรื่องนี้ แต่ท่านไปไว้ใจทนาย หรือบริษัทนักสืบพวกนั้นน่ะ ยิ่งกว่าโกงซะอีก เพราะถ้าเขารู้วัตถุประสงค์ของท่านเมื่อไหร่ เขาทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ผิดเป็นถูก ถูกเป็นผิด แต่คุณทำให้แค่ผิดเป็นถูก แต่ไม่ถูกทุกข้อ เฮ้อ พูดมาก รู้มากจริงนะ เป็นแค่เด็ก เขาชะงักไว้ เพราะไม่อยากให้คนฟัง เสียความรู้สึก แค่เด็กสลัมใช่ไหมล่ะ ใช่ ฉันมันแค่เด็กสลัม จะพูดอะไรยังไง ก็ไม่ต้องเกรงใจหรอก ขอโทษนะเพียงขวัญ เขาบอกเสียงอ่อยๆ แต่เพียงขวัญไม่ยอมตอบอะไร นอกจากนั่งนิ่งๆ วายุเปลี่ยนใจ พาเธอไปพบตาเติมที่เพิ่งผ่าจากกันมาเมื่อสายๆ หลังจากพาเติมไปหาหมอกลับมา พอตาเติมรู้เข้า คุณพิชิต ต้องการอะไร เขาก็ทำหน้าหนักใจ กลับบ้านเราเถอะว่าขวัญ ไม่ได้นะตาเติม เรื่องมันใกล้จะเข้าที่แล้วนะ ขาดแต่อะไรสักอย่าง ที่คุณปู่จะเห็นว่า เพียงขวัญเขามีของตาเติมเก็บไว้ นั่นล่ะ มันยากยิ่งกว่าปั้นน้ำเป็นตัวซะอีก ในเมื่อมันไม่มีจริง คนก็ไม่ใช่คนจริง คุณเลิกคิดทำอะไรอย่างนั้นซะเถอะ ฉันชักแน่ใจแล้วว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่ที่คุณพยายามปั้นฉันขึ้นมาเนี่ย นี่เพียงขวัญ พอได้ยินเช่นนั้นเพียงขวัญก็รู้สึกตกใจไม่น้อย เขาดุ เขาเครียด พอตาเติมเห็นดังนั้นก็บอกกับหลานสาว ไปที่บ้านนะ มีกล่องขนมปังอยู่กล่องนึง แกไปเอาให้คุณพิชิตดูก็แล้วกัน แต่แกสองคนไม่ต้องดู สองหนุ่มสาวมองหน้ากันนิ่งๆระหว่างเดินทางไปที่สลัม ทำไมตาเติมไม่ให้เราเปิดดู อ้าว เป็นลูกเป็นหลานไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ได้หรือ ก็บางเรื่องมันก็ต้องแหวกคำสั่งบ้าง ชิชะ เด็กเกเรนะสิที่คิดอย่างนี้ หรือว่าคุณเป็นเด็กไม่เกเร เป็นลูกแง่แม่พูดอะไรก็ต้องเชื่อหมดงั้นเหรอ นี่เพียงขวัญ อย่ามาว่าฉันอย่างนี้นะเธอไม่มีสิทธิ์ ทำไมล่ะ ในเมื่อคุณยังว่าฉันเกเรได้นะ ก็เธอทำจริงนี่ ฉันไม่เคยทำ ฉันไม่เคยรู้ว่าคุณทำหรือไม่ทำเพราะฉันเพิ่งรู้จักคุณ แต่บังเอิญฉันรู้ว่าเธอทำ ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน เขาเถียงไม่ลดละเพียงขวัญไม่ยอมแพ้จึงเฉยฉายไปทางอื่น แล้วมันเรื่องอะไรต้องมากะเกณฑ์ฉันด้วยล่ะว่าต้องทำตัวยังไง ข้อแรกฉันแก่กว่าเธอตั้งครึ่งรอบ ฉันเป็นผู้ใหญ่กว่าเธอ เป็นพี่เธอ ฉันไม่เคยมีญาติพี่น้องที่ไหนนอกจากตาเติม แต่ถ้าเธอรับจ้างฉันกับแม่ฉัน ทำงานนี่ล่ะ จะต้องฟังเราสองคนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ต้องเชื่อฟัง ฮะ เดี๋ยวคุณปู่ก็รู้ความจริงว่าฉันไม่ใช่หลานตาเติมที่ท่านอยากพบ ท่านก็ไล่ฉันกลับเองนั่นล่ะ คุณนั่นล่ะจะเดือดร้อน ไม่มีทาง ทั้งสองทะเลาะกันตลอดทางจนถึงบ้านสลัม และทั้งสองคนก็ได้เห็นว่า มีกระป๋องขนมปังเก่าๆใบหนึ่งอยู่ใต้ตู้จริงๆ เพียงขวัญพยายามจะเปิด แต่วายุ รีบคว้ามาถือไว้ หญิงสาวยื้อแย่งจนร่างของเธอเบียดสีกับเขา วายุนั้นเห็นเนินอกขาวที่โผล่พ้นเสื้อเชิ้ตคอกว้าง ของสาวน้อย แล้วก็รู้สึกแปลกๆเหมือนผู้ชายทั่วไป ที่เพิ่งจะรู้สึกได้ เมื่อเห็นหญิงสาวที่สวย และเนื้อนวลที่ควรจะอยู่ ในที่มิดชิดโผล่ออกมา เขาตวัดแขน รวบเอวเธอไว้ รัดร่างบางบอบบางแน่น จนเพียงขวัญ ฮึดฮัด ดิ้นขลุกขลัก ใบหน้าที่ห่างกันแค่คืบ ที่เขาโน้มหน้าลงมาเพราะเธอตัวเล็กกว่านั้น ทำให้เพียงขวัญเบือนหน้าหนีไม่กล้าส่งเสียงดัง นอกจากทุบหลังเขา นี่ปล่อยนะจะให้ชาวบ้านเขามาเห็นแล้วเก็บเรื่องของฉัน ไปนินทาตลอดซอยหรือไง ปล่อยเดี๋ยวนี้ อย่ามาทำมักง่ายกับฉันนะ สัญญาก่อนสิ ว่าจะไม่เปิดกล่องนี้ ก่อนที่จะถึงมือคุณปู่ ไม่สัญญา เพียงขวัญดื้อตามแบบฉบับของเธอ ก็จะต้องสัญญาไปทำไมในเมื่อเธอยังอยากจะเปิดดู เด็กดื้อถ้าไม่สัญญาฉันจะจูบนะ จูบเด็กสลัมลงก็เอาสิ วายุปล่อยร่างเธอแล้วผลักออกอย่างแรง เขารีบยัดกล่องนั้นไว้ในอก รีบกัดกระดุมแล้วเดินออกมาจากเรือนเล็กๆนั้น พอดีกับที่ศพโชคขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอด พอเห็นหน้าเพียงขวัญที่หน้าตาตื่น ผมเผ้ารุงรัง ศพโชคก็โวยวายขึ้นทันที มีอะไรขวัญใครทำอะไรวะ นายนี่ทำอะไรขวัญหรือเปล่า เปล่าไม่มีหรอกโชค แล้วนี่หายไปไหนมาตั้งแต่เช้าแต่เติมเป็นยังไงบ้างไปหาหมอหรือยัง ไปแล้ว แล้วอยู่ไหนล่ะ อ๋อยังไม่กลับจากโรงพยาบาล หมอขอเอาตัวไว้ก่อน เขาจะช่วยรักษาตาเติมให้ดีขึ้น อ๋อ พอมีเงินก็รักษาได้นะมีญาติมารับไม่ใช่เหรอ ศพโชคเหลือบแลไปทางวายุ ที่กอดอกพอกอดกระป๋องที่ซ่อนเอาไว้ ใช่นั่นแหละญาติของตาเติมล่ะ งั้นก็ญาติของเธอด้วยนะสิ ไม่รู้สิ พอมองสบตาวายุเธอก็เห็นเขาพยักหน้าให้ ใช่ ญาติตาเติมก็ต้องญาติฉันด้วย ฉันไปก่อนนะจ๊ะไปรับตาเติม เธอรีบเดินไปขึ้นรถ ด้วยรู้สึกเหมือนคนทำผิด แล้วกลัวเพื่อนบ้านจับได้ ระหว่างทาง วายุนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แต่เพียงขวัญไม่สบายใจ อยากด่าเขาอยากว่าเขา ที่ฉกฉวยโอกาสกับเธอ แต่พูดอะไรไม่ออก ความเป็นสาวปากกล้าประจำชุมชนนั้น บัดนี้เธอด่าว่าอะไรไม่ออกสักคำ พอถึงบ้าน แม้นสาวใช้สองคนจะวิ่งมาเสนอหน้าว่ามีอะไรจะให้ช่วยหรือไม่ วายุได้แต่บอกว่า เขาจัดการเองได้ สองสาวใช้ซุบซิบกัน ว่าวายุ พาเด็กสาวบ้านนอกที่ไหน มาทำอะไร อยู่ๆก็พาขึ้นไปที่ห้องส่วนตัว วายุพาเพียงขวัญไปที่ห้องของเขาและกำชับ นั่งอยู่ในนี้ก่อนนะอย่าไปไหนอย่าซน อย่าขโมยข้าวของ ถ้าไม่ไว้ใจกันก็พาฉันไปนั่งรออยู่ที่ริมรั้วบ้านโน่นก็ได้นะ อย่ามาดูถูกกันมากนักนะ ขอโทษ รออยู่ที่นี่ละกัน เดี๋ยวกลับมา เขาถือกล่องใบนั้นไปหาผู้เป็นแม่ที่กำลังนั่งหน้าเครียดอยู่กับคุณพิพัฒน์ในห้องประชุมประจำบ้าน มีอะไรกันครับคุณพ่อคุณแม่ ก็เรื่องของลูกโดยเฉพาะเลยล่ะ คุณปู่ท่านทำพินัยกรรม อ่ะ แล้วไงล่ะครับ ทำไมล่ะครับ แล้วทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ ถึงรู้เรื่องพินัยกรรมว่าท่านทำอะไรเกี่ยวกับผม ชายหนุ่มหน้าตาตื่นระวางของลงตรงหน้าโดยไม่มีใครสนใจ คุณพิพัฒน์ กับคุณวารีรีบฉวยแขนลูกชายออกจากห้องประชุม โดยที่ชายหนุ่มลืมไปแล้วว่าได้วางกล่องใบนั้นไว้ เท้าค่อนข้างมอมที่ย่องเบาที่สุด ลัดเลาะมาตามห้องต่างๆย่องจนมาถึงห้องที่มีโต๊ะยาว และเก้าอี้ประจำที่เป็นสิบสิบที่ อะไรไม่สำคัญเท่ากับกล่องใบหนึ่งที่วางโดดเด่นอยู่บนโต๊ะนั้น ผู้ย่องเงียบสืบเท้าเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็ว คว้ากล่องนั้นได้ก็รีบยัดเข้าไปในท้อง แม้นมันจะทำให้พุงดูพองๆอยู่บ้างแต่ก็ต้องซ่อนไว้ตรงนั้น วายุเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของคุณพิพัฒน์ อะไรมันจะลับลมคมในขนาดนั้นครับคุณพ่อ คุณสมโพธทนายความประจำตระกูลของเรา แอบมากระซิบบอกพ่อ ในฐานะที่พ่อเป็นเหมือนเพื่อน ว่าคุณปู่ จัดสรรเรื่องสมบัติไว้ให้ลูกหลานค่อนข้างชัดเจน แม้นว่ามันจะเป็นสมบัติร่วมกันของแต่ละครอบครัว ไม่ว่าจะของเราหรือของอาภิบูล แต่ของวายุนะ จะได้ก็ต่อเมื่อ ได้เซ็นชื่อรับพร้อมกับชื่อเพียงขวัญ นามสกุลน่ะ เป็นของนายเติม คนขับรถคนเก่าของคุณพ่อที่ลาออกไปตั้งแต่20 ปีมาแล้ว งั้นเหรอ มีหน้าล่ะ ทำไมท่านถึงให้ผมกับคุณแม่ ตามหานายเติม ทนายสมโพธบอกว่านายเติมยังไม่ตาย หลานนายเติมอายุราวๆ19หรือ20นั่นแหละ เขารู้ว่าอยู่ที่ไหนงั้นหรอครับ แถวคลองเตย อ้าว แล้วที่ผมกับคุณแม่ไปหาล่ะครับ ไม่ใช่ตัวจริง นายเติมคนที่เราเห็นนั่นน่ะ เขาไม่ใช่นายเติมคนขับรถของคุณพ่อไงคะ มันถึงได้ยุ่ง แต่ยังไงก็คว้าไว้ก่อน เพราะเด็กเพียงขวัญคนนี้ ดูท่าว่าจะฉลาดอยู่มากเหมือนกัน คุณวารีบอกสามี คุณพิพัฒน์รีบบอก ระวังเรื่องจะยุ่งกลายเป็นว่าเราโกหกคุณพ่อนะ งั้นเราก็รู้วัตถุประสงค์ของคุณปู่แล้วสินะครับ ว่าท่านให้เราตามหานายเติมทำไม ในเมื่อเราหาตัวจริงไม่ได้ ก็จบกันเลยสิครับ ชายหนุ่มว่าสามคนพ่อแม่ลูกมองหน้ากันสลับกันไปมา แล้วส่วนของนายอัธนพล่ะครับ กว่าเขาจะได้สมบัติของคุณปู่นะเขาต้องทำอะไรบ้าง เขาหมายถึงอัธนพผู้เป็นน้องที่อ่อนวัยกว่าเขาแค่ปีเดียว ลูกของอาภิบูล ของเขา คุณพิพัฒน์และคุณวารีมองหน้ากันด้วยความไม่สบายใจเพราะรู้ว่าคนเป็นพ่อนั้นให้ความรักกับลูกคนเล็กมากกว่า เป็นความลำเอียงที่เห็นชัดมาตลอด ช่างเขาเถอะนะวายุ อัธนพเขาได้อะไรมาง่ายๆ แค่ไหนก็ช่างเขา เราเองก็พลาดเรื่องตามหาหลานในเติมก็เป็นอันจบกันเลย เราเองก็พลาดเรื่องตามหา เราเองก็พลาดเรื่อง ตามหาหลานในเติมก็เป็นอันจบกันเลย ส่วนสมบัติที่พ่อกับแม่จะได้นะ พ่อจะกันไว้ให้ลูกกันแล้วกัน คุณพ่อครับ เขาแตะหลังมือผู้เป็นพ่อ มันไม่สำคัญหรอกครับว่าผมจะได้หรือไม่ได้อะไร ปริญญาโทจากเมืองนอกของผม มันน่าจะทำมาหากินเลี้ยงชีพในอนาคตข้างหน้า แต่ทุกวันนี้ ผมก็ทำงานในบริษัทของคุณปู่อยู่แล้วนี่ครับ เงินเดือนก็ได้พอประมาณ ไม่ต้องมีสมบัติอะไรแค่ทำงานเก็บเงินเดือนเอาไว้สัก10 ปี ก็น่าจะมีหลายล้าน ใช่ถ้าเราคิดแค่นั้นแล้วสบายใจ ครับผมสบายใจ นี่ถ้าผมรู้ ว่าคุณปู่ให้ผมตามหาเพราะอย่างนี้ล่ะ ก็ไม่หาซักก็ได้ เอหรือว่าจะมีความในอย่างอื่นแฝงอยู่ ทุกคนมองหน้ากันแล้ววายุก็นึกขึ้นได้ อ้อคุณแม่ครับ แต่เติมของยายเด็กเพียงขวัญนั่นเขาให้ของบางอย่างมาเดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูนะครับ พอวายุกลับไปที่ห้องประชุมของบ้านอีกครั้ง ปรากฏว่าของสิ่งนั้นหายไปแล้ว ชายหนุ่มหน้าตาตื่น วิ่งไปถามสาวใช้ที่ดูแลความเรียบร้อยบนบ้าน ซึ่งมีกันอยู่4 คนไม่มีใครตอบได้ วายุรีบกลับไปที่ห้องของเขาและเรียกหาเพียงขวัญ เพียงขวัญอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เพียงขวัญ เธออยู่ไหนออกมานะไม่ใช่เวลาเล่นนะ เขาวิ่งไปหาที่หน้าต่างบานเลื่อนซึ่งปกติจะปิดไว้ มีคราบแป้งเป็นรอยเท้า แต่พอเขาชะโงกดูที่กันศาสตร์กลับไม่มีอะไรผิดปกติ หันกลับมาดูในห้องน้ำตั้งแต่ห้องน้ำเป็นต้นมา พื้นห้องไม้ปาเก้ขัดเงาก็ไม่ปรากฏร่องรอยอะไรเลยแม้แต่น้อย